จุลินทรีย์หน่อกล้วยสูตรหัวเชื้อเนี่ยช่วยในเรื่องของกระบวนการการย่อยสลายได้เร็วขึ้น ซึ่งถือว่าเป็นจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพสูง เป็นจุลินทรีย์ในกลุ่มที่สามารถย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ได้เร็วสำหรับวิธีการทำเลือกหน่อกล้วยนะครับเลือกเอาหน่อที่เป็นใบดาบแกะตัวที่เป็นกาบด้านนอกออก จากนั้นให้เราทำการสับให้เป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อที่จะง่ายในการย่อยสลายนำไปใส่ในภาชนะที่จะหมักเลย เติมน้ำตาลทรายแดงลงไปนะครับ1กิโลโดยไม่ต้องใส่น้ำเลย ใช้มือคลุกเคล้าให้เข้ากัน เก็บภาชนะหมักเนี่ยไว้ในร่ม แล้วก็ฝาเนี่ยอย่าปิดแน่นเกินไป เราจะใช้เวลาหมัก 14 วันเราก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้ ถ้าเกิดเราจะนำไปใช้ทำปุ๋ยหมักใช้ในอัตราส่วน 100 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร เมื่อเราต้องการที่จะนำไปฉีดพ่นบำรุงพืชผักต่างๆเนี่ยเราก็จะใช้ในอัตราส่วน 30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ใช้ในเรื่องของการบำรุงส่วนของใบส่วนของลำต้น แล้วก็เร่งการเจริญเติบโตเร่งการออกดอก แล้วก็สามารถที่จะใช้เป็นจุลินทรีย์เพื่อปรับสภาพดินให้มันมีความร่วนซุยมากขึ้น วิธีการทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยสูตรหัวเชื้อวิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยสูตรหัวเชื้อนะครับจุลินทรีย์หน่อกล้วยสูตรหัวเชื้อเนี่ยก็คือเป็นจุลินทรีย์ที่เราทำโดยไม่ผสมน้ำลงไปในขั้นตอนการหมักและเมื่อถึงเวลานำไปใช้งานเนี่ยเราจะใช้ในปริมาณที่น้อยกว่าเนื่องจากมีความเข้มข้นค่อนข้างที่จะสูง อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับสิ่งแรกเลยก็คือภาชนะในการหมักน้ำตาลทรายแดง1กิโลซึ่งตัวนี้ถ้าเกิดไม่มีน้ำตาลทรายแดงก็สามารถที่จะใช้เป็นกากน้ำตาลก็แทนก็ได้แล้วก็จะมีมีดหน่อกล้วยสำหรับวิธีการเลือกหน่อกล้วยนะครับที่จะมาทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยสูตรหัวเชื้อเนี่ยเราสามารถเลือกเอาหน่อที่เป็นใบดาบแล้ว หรือจะโตกว่านั้นหน่อยก็ได้ วันนี้เราจะเอาต้นนี้เพราะว่าเราจะใช้ในปริมาณที่ค่อนข้างที่จะเยอะครับซึ่งวิธีตัดเราก็ใช้มีดตัดบริเวณโคนต้น หรือเราจะใช้เสียมขุดเอาไปทั้งเง่าทั้งรากเลย แต่ของเราเราจะเอาเฉพาะต้นนะครับ สำหรับวิธีการทำเมื่อเราตัดหน่อกล้วยมาแล้ว ให้เราแกะตัวที่เป็นกาบด้านนอกออก ตัวนี้ค่อนข้างที่จะแกะแล้วเราจะไม่ใช้งาน แล้วก็ตัดใบออกนะครับ เราจะเอาเฉพาะส่วนที่เป็นหน่อเลย ตัดใบเสร็จเราก็จะตัดส่วนปลายนะครับ จากนั้นให้เราทำการสับให้เป็นชิ้นเล็ก ๆ เพื่อที่จะง่ายในการย่อยสลาย สับเสร็จแล้วนะครับนำไปใส่ในภาชนะที่จะหมักเลย ให้เราเติมน้ำตาลทรายแดงลงไปนะครับ1กิโลโดยไม่ต้องใส่น้ำเลย ใช้มือคลุกเคล้าให้เข้ากัน ต่อไปก็จะเป็นกระบวนการของการหมักจะเกิดขึ้น ซึ่งถ้าเกิดเรามีเวลาเราก็มาคนหรือมาคอยกดเพราะว่าตัวหน่อกล้วยเนี่ยมันจะลอยน้ำฟูน้ำถ้าเกิดไม่มีเวลาก็ปิดฝาให้หลวมๆพอนะครับ การดูแลรักษาให้เราเก็บภาชนะหมักเนี่ยไว้ในร่ม แล้วก็ฝาเนี่ยอย่าปิดแน่นเกินไป เราปิดเพื่อที่จะป้องกันแมลงเฉยๆก็พอ ส่วนระยะเวลาในการหมักเราจะใช้เวลาหมัก 14 วันเราก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้ นี่ก็คือลักษณะของจุลินทรีย์หน่อกล้วยสูตรหัวเชื้อที่เป็นแล้วก็คือลักษณะสีเนี่ยเขาจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆคือตอนที่เราทำเนี่ยเราใช้น้ำตาลทรายแดงตัวกลิ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะหอมถ้าเกิดเราจะนำไปใช้ทำปุ๋ยหมักช่วยในเรื่องของกระบวนการการย่อยสลายเนี่ยเราจะใช้ในอัตราส่วน100 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรตัวนี้เราจะนำไปราดรดกองปุ๋ยหมักเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของกระบวนการการย่อยสลายได้เร็วขึ้นซึ่งถือว่าเป็นจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพสูงเป็นจุลินทรีย์ในกลุ่มที่สามารถย่อยสลายซากพืชซากสัตว์ได้เร็วสำหรับจุลินทรีย์หน่อกล้วยสูตรหัวเชื้อเมื่อเราต้องการที่จะนำไปฉีดพ่นบำรุงพืชผักต่างๆเนี่ยเราก็จะใช้ในอัตราส่วน30 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรซึ่งวันนี้เราจะนำมาฉีดพ่นเพื่อบำรุงถั่วพลูนะครับเราควรที่จะฉีดพ่นในช่วงเย็นแล้วก็ฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มสำหรับการฉีดพ่นในการบำรุงพืชผักเราก็อาจจะพ่นสัปดาห์ละครั้งแล้วก็ใช้ทุกสัปดาห์ก็ได้สำหรับการทำปุ๋ยหมักเราจะผสมน้ำลดแค่ครั้งเดียวตอนที่เราเริ่มทำกองปุ๋ยหมักส่วนเรื่องของสัตว์เราก็ผสมน้ำไว้ให้กินเลยซึ่งสามารถที่จะกินได้ทุกวันสำหรับการบำบัดน้ำเสียนะครับถ้าเกิดมีกลิ่นเราก็ใช้จุลินทรีย์หน่อกล้วยสูตรหัวเชื้อเนี่ยเทราดลดลงไปเพื่อที่จะดับกลิ่นระงับกลิ่นทำให้กลิ่นหายไปตัวนี้เราสามารถที่จะใช้ได้ในกรณีที่เราประสบปัญหาเรื่องของกลิ่นน้ำเน่าน้ำเสียจุลินทรีย์หน่อกล้วยสูตรนี้นะครับสามารถที่จะใช้กับพืชได้ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นการผสมน้ำเพื่อที่จะราดรดหรือการฉีดพ่นเพื่อที่จะใช้ในเรื่องของการบำรุงส่วนของใบส่วนของลำต้นแล้วก็เร่งการเจริญเติบโตเร่งการออกดอกแล้วก็สามารถที่จะใช้เป็นจุลินทรีย์เพื่อปรับสภาพดินจากสภาพดินที่เป็นดินเหนียวเป็นดินลูกรังเราก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้เข้าไปปรับสภาพดินให้มันมีความร่วนซุยมากขึ้นจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับถ้าประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยเราควรที่จะใช้งานในช่วงที่ไม่เกิน3เดือนแต่เราก็ใช้จนกว่าจะครบ6เดือนเพราะว่าถ้าเกิดเลย6เดือนไปแล้วเนี่ยตัวจุลินทรีย์เนี่ยค่อนข้างที่จะเจือจางและอาจจะเหลือแต่ธาตุอาหารที่ได้จากการหมักต้นกล้วยเป็นปุ๋ยน้ำหมักไป ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าเกิดท่านทำการเกษตรแล้วก็ท่านปลูกกล้วยมีกล้วยมีหน่อกล้วยเนี่ยท่านก็สามารถที่จะนำมาทำเป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วยสูตรหัวเชื้อเอาไว้ใช้งานเอาไว้ใช้ในเรื่องของจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ในการทำการเกษตรไม่ว่าจะเป็นการใช้บำรุงพืชผักใช้ย่อยสลายซากอินทรีย์วัตถุที่มีอยู่ในดินใช้ในการเตรียมแปลงปลูกใช้ในเรื่องของการทำปุ๋ยหมักปุ๋ยน้ำหมักต่างๆบำบัดน้ำเสียก็สามารถที่จะใช้ได้ตัวจุลินทรีย์หน่อกล้วยเนี่ยถือว่าประโยชน์เนี่ยหลากหลายมากแล้วก็เป็นจุลินทรีย์ที่ทำได้ง่ายต้นทุนต่ำและยังถือว่าเป็นสิ่งที่นำมาใช้แล้วมีความปลอดภัยต่อผู้ใช้งานผู้บริโภคและก็ช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนในการทำการเกษตรในการซื้อปุ๋ยการพึ่งพาปุ๋ยเคมีต่างๆลงไปได้เยอะวิธีการทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยสูตรหัวเชื้อวิธีนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ